ดีครับ เพื่อนๆ เกษตรง่ายๆสไตล์นายโทนนะครับ วันนี้นายโทนจะพามา ตอนกิ่งฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งหงจ้วนสือนะครับ ที่ ลงคลิปให้ดูที่ลูกเขาดกมากนะครับแล้วก็หวานกรอบ เป็นฝรั่งไส้แดงนะครับ ดกกว่าหงเป่าสือนะครับ เราได้ต้นพันธุ์ที่ดีแล้วนะครับนี่ลูกเขาเราห่อไว้แล้ว ทีนี้เราจะขยายแปลงครับ เราก็เลยจะมาตอนกิ่งไว้นะครับนี่กิ่งเขาเยอะมากเลยนะต้นแค่ปีหน่อยๆนะครับนี่กิ่ง เพียบเลยนะครับ เสียบยอดก็ได้นะครับหรือว่าจะตอนกิ่งหรือว่าจะทาบกิ่งแต่ว่าเราไม่มีต้นตอ นะครับเราก็เลยมา ตอนไว้ก่อน พอเราตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราเอากิ่งมันไป เอาไปทาบก็ได้นะครับ มาเดี๋ยวพามาดูนะแล้วก็ จัดการขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำไว้ก่อนนะครับสำคัญนะครับขุยมะพร้าวเนี่ย ต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ เอาไปใส่ถุงน้ำจิ้มแบบนี้3x5นะครับ แช่น้ำไว้สัก3 วันนะครับให้สารแทนนินเขาออกก่อน แล้วเราก็มาผ่าครึ่ง ถ้ามันแน่นเราก็ออกนะครับ จัดระเบียบให้เรียบร้อยนะครับ แหวกไปตรงกลาง ตอนยากนะครับติดยากกว่ากิมจูเยอะนะครับ ฝรั่งไส้แดงเนี่ย เพราะว่า กิมจูนี่เดือนเดียวแต่ พวกหงเป่าสือหงจ้วนสือนี่ต้องใช้เวลาถึง2 เดือนนะครับเพราะว่า ยากแต่เกิด นะครับรากเขาออกยากแต่ออกนะครับ2 เดือนนะครับเราต้องดูแลตุ้มตอนให้ดีนี่ครับเวลาเราตอนเสร็จแล้วเราก็ต้องห่อกระดาษแบบนี้พรางแสง ตอนอยู่กรุงเทพนะครับในโทนตอนมาแล้วนะ นี่ก็เป็นหนึ่งใน ต้นพันธุ์ที่อยู่กรุงเทพนะครับ ในโทนปลูกไว้ มาดูนะครับ คุณตากล้องมาใกล้ๆนะ นี่เราควั่นไว้วันหนึ่งนะครับเนี่ยเราควั่นไว้ ควั่นทิ้งไว้แถเขาให้ตากแดดวันหนึ่งเพื่อตัดน้ำเลี้ยงนะครับ รากเขาจะเกิดข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราห่อ ก็ค่อนมาข้างบนหน่อยนะครับ แล้วก็มาจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ เกิดยากนะครับรากแต่ว่าเกิดแน่นอนครับถ้าเราดูแลตุ้มตอนดีๆเนี่ยเราก็มัดให้เป็นเหมือนลูกกวาดนี้นะ ดึงแน่นๆเลยนะ สำคัญนะ มัด หัวท้ายให้ตรงกลาง โป่งๆนะรากเขาจะได้ออกดี นี่ครับ ตรงท้ายแล้วมามัดทางหัว จัดทรงให้ดีนะครับ อันนี้อากาศเย็นๆนะครับ ตอนเย็นเราจะทำเฉพาะตอนเย็นนะนี่ อย่างนี้ ซ้ายขวาสังเกตนะแล้วตรงกลางพองแบบนี้รากเขาจะเกิดเร็วนะครับไม่แน่น เราก็ทำเงื่อนกระตุกไว้ แบบนี้นะครับ2 เดือนนะครับผิดกับกิมจูนะครับ กิมจูนี่จะใช้เวลาแค่เดือนเดียว นี่ครับ พอเราตอนเสร็จแบบนี้แบบนี้แล้ว ข้อสำคัญนะครับเราต้องมีกระดาษหรือฟอยล์นะครับ มาห่ออีกทีหนึ่งมาหุ้มอีกทีหนึ่งเพื่อพรางแสงเข้าไว้ แต่ถ้าไม่หุ้มนะปล่อยไว้อย่างนี้โอกาสรอดยากครับ เพราะว่าตุ้มตอนจะแห้งนะครับโดนแดดเผามดก็จะเข้าไปด้วยนะมดนี่ก็สำคัญนะถ้าเราเห็นมดนี่เราต้องจัดการนะมดดำนี่ครับเคล็ดลับการตอนกิ่งของนายโทนนะ นี่ครับเพื่อนๆ ทำยากแต่ทำได้นะครับตั้งใจนะครับถ้าตั้งใจ เดี๋ยว เรามารอดูอีก2 เดือนนะครับ เจอกันใหม่ครับเดี๋ยวจะ มาตัดตุ้มตอนให้ดูครับ